วิธีสมัครบัญชี Nintendo ถ้าซื้อเครื่องมือหนึ่งมามันจะให้สร้าง User เลย แต่ถ้ามากดทีหลังเข้าง่ายๆทาง eShop กดปุ่มบวกทางขวา กด Create New User เลือกรูป ตั้งชื่อ User ในเครื่อง กดปุ่ม Link a Nintendo Account กด Create a New Account กดปุ่ม Send ใส่เมลที่เราจะสมัคร กดปุ่ม Send Email เสร็จแล้วพักเครื่องไว้ก่อน แล้วใช้คอมหรือไม่ก็โทรศัพท์ เปิดดูเมลที่ Nintendo ส่งมาชื่อว่า Nintendo Account Creation แล้วก็กดลิงก์ที่อยู่ในเมล กรอกข้อมูลชื่อที่จะใช้งาน รหัสผ่าน วันเกิด เพศ ประเทศให้เลือก United States ไปก่อน สามารถเปลี่ยนทีหลังได้ หรือว่าจะเลือกประเทศอื่นที่ใช้งาน eShop ได้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเลือกประเทศไทยจะใช้ไม่ได้นะครับ ส่วน Time Zone ให้ปล่อยทิ้งไว้เลยไม่ต้องเลือก ไม่มีผลกับเกม เพราะว่าตัวเกมจะใช้นาฬิกาจากตัวเครื่อง ไม่ใช่ในเว็บ จะมีช่องให้ติ๊กถูก 2 ช่อง ช่องบนคือ รับข่าวสารจาก Nintendo ไหม ซึ่งจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ แต่ว่าอันล่างเป็นการยอมรับข้อตกลง ต้องติ๊กถูก กดปุ่ม Submit เพื่อส่งข้อมูล แล้วกดปุ่มสีแดง Display Verification Code เอาเลขที่ได้จากหน้าเว็บกลับไปใส่ที่เครื่องเกม กดปุ่ม Link กดโอเค กดเลือก User ของเรา เข้า eShop ครั้งแรกสุด มันจะให้เราใส่รหัสผ่านของบัญชีที่เราสร้างไว้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเราไม่อยากใส่บ่อยๆ ให้เราติ๊กที่คำว่า skip password ใส่รหัสที่สมัครไว้ เท่านี้เราก็จะสามารถใช้ eShop เข้าไปซื้อแล้วก็โหลดเกมได้แล้วครับ สนใจซื้อบัตร Nintendo eShop และบัตรเติมเกมอื่นๆได้ที่เอกค้าโค้ด